สวัสดีค่ะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นดวงราย 3 เดือนนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดวงราย 3 เดือนเนี่ยก็จะเป็นระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหากันยายนนี้นะคะ ก็เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ แต้วลงตัวที่การทำคลิปราย 3 เดือน เพราะว่าแต้วไม่ว่างในการทำให้คุณทุกเดือนเนาะ 12 ราศีนะคะ แต่ว่าราย 3 เดือนเนี่ยแต้วว่ามันก็จะบอกอะไรได้ประมาณหนึ่งเนาะ เพราะว่าดวงคนเราไม่ได้เปลี่ยนรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีความดีเลย์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ 3 เดือนแล้วก็ผ่านไปเร็วมากนะคะ เหมือนแต้วเพิ่งทำดวงราย 3 เดือนไปเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะ แล้วก็ดูเห็นแม่หมอท่านอื่นที่เขาทำแบบทุกเดือนเลยแบบโอ้โหโคตรขยันนะคะ คือไม่ใช่อะไร คือแต้วอ่ะเป็นคนที่ชอบทำ pick a card มากกว่านะคะ ก็จะเห็นแต้วในแนวของ pick a card มากกว่าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นก็อันนี้เราก็จะพบกันเดือนละ เอ้ยไม่ใช่ 3 เดือนครั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นพลังงานโดยภาพรวมของหลายคนที่เข้ามาฟังนะคะ เรื่องราวอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คุณอาจจะได้รับสารบางอย่างจากจักรวาล หากประโยคหรือว่าเนื้อความในคลิปส่วนไหนที่คุณรู้สึกอินหรือว่าขนลุกเนี่ย ประโยคนั้นอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชีวิตจากจักรวาลที่ถูกนำส่งผ่านแต้วมาสู่คุณ แต่ถ้าหากคุณไม่อินหรือไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคลิปนี้เลยเนี่ย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่สารสำหรับคุณนะคะ ประมาณนี้ชาวราศีมิถุน เมื่อกี้จะพูดว่าพฤษภนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ก็วิธีการดูนะคะ ในวันนี้ของแต้วก็คือแต้วจะอ่านพลังงานภาพรวมของคุณก่อนนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวประมาณไหนเกิดขึ้นกับคุณบ้างเป็นธีมหลักนะคะ แล้วก็จะแยกย่อยให้เป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ในส่วนของความรักเนี่ยแต้วอาจจะไม่ได้อ่านชัดเจนถึงขนาดว่าเป็นทุกๆสถานะนะ แต่ว่าจะดูแบบ พลังงานว่าพลังงานไพ่เนี่ยมันจะไปโดดเด่นที่สถานะไหนนะคะ ก็จะอ่านเท่าที่ไพ่อยากจะให้เล่าเนาะ แล้วก็จะมีไพ่ตัวช่วยต่างๆ นานานะคะ ที่จะมาช่วยคุณในวันนี้นะคะ ยกทัพยกขบวนมาช่วยคุณในวันนี้นะคะ ก็โอเคเรามา เริ่มกันยังเริ่มไม่ได้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแต้วมี Facebook Fanpage เนาะชื่อว่า Red Lips Telling นะคะ ฝากติดตามกันด้วยที่ตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะส่งข้อความหาแต้วก็ได้นะ ที่หลังไมค์นะคะ Facebook Page Red Lips Telling นะ อยากแชร์เรื่องราวประสบการณ์ อยากส่งคำขอบคุณให้กับแต้วนะคะ ก็ไปคุยกันเมาส์กันนะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันที่หลังไมค์ได้นะคะ Red Lips Telling แล้วก็ต้องมี Twitter แล้วด้วยนะคะ Twitter แล้วก็ อะไรนะ TikTok นะคะสำหรับ Red Lips Telling ฝากติดตามกันด้วยทุกๆช่องทางนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะติดตามแต้วในช่องทางอื่นๆที่ไม่ใช่การเป็นแม่หมอนะแต้วมี Facebook Page อีกเพจหนึ่งชื่อว่า Red Lips Journey นะคะ ซึ่งเป็นเพจที่เล่าเรื่องราวการเดินทางของแต้วเองทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ใครที่เป็นสายเที่ยวแบบ on budget โดยเฉพาะ on budget เนาะหรือว่าแบบสายเที่ยวยุโรปอยากเที่ยวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากมีไอเดียในการท่องเที่ยวก็ไปติดตามกันได้ที่เพจนั้น แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ที่หลังไมค์เช่นเดียวกันสำหรับ Red Lips Journey นะคะ ประมาณนี้ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ ในส่วนของดวงราย 3 เดือนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ก็ในส่วนของวันที่เนี่ยแต้วจะไม่ได้ fix นะว่า จะดูแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกแต้วให้วันที่ไว้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งไทยแล้วก็ตะวันตกก็คือดูแล้วแต่คุณเลยนะคะ ก็คือแต้วส่วนตัวแต้วไม่ได้ยึดติดนะคะ ว่าดูของไทยหรือแบบตะวันตกเพราะว่าส่วนตัวแต้วดูทั้งสองแบบนะคะ แม่หมอก็จะมีแม่หมอที่แต้วชอบดูแบบฝั่งตะวันตกกับแม่หมอที่ชอบดูฝั่งไทยอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ใบแรกภาพรวมของชาวราศีมิถุนนะ Nine of Swords นะคะ ใบที่สองโอ้ The World นะคะ ดีจังเลย ใบที่สามนะคะ Five of Swords นะคะ แต่ว่ามันจะเลย กรอบออกไปนะ ขยับ เพราะว่าไพ่จะใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ King of Wands ตึ๊บ แล้วยังไงต่อ อุ้ย Temperance อะ แล้วก็นะคะ Strength โอเค ทีนี้เรามาดูแยกย่อยในเรื่องของการงานนะ Three of Wands นะคะ เหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนกันนะ ชาวราศีมิถุนนะ Eight of Swords อ้าว Temperance นะ โอ้ คุณได้ Double Temperance นะ สิ่งที่คุณคิดอยู่เนาะ บ่งบอกถึงเรื่องงานนะ Temperance นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะ The Hierophant นะคะ เหมือนคุณได้เหมือนชาวราศีพฤษภเลยนะ The Tower นะคะ แล้วก็ Eight of Cups นะคะ อันนี้เรื่องของความรักนะ Three of Swords นะคะ เปิดมาก็เป็น Three of Swords เลยนะจ๊ะ ชาวมิถุน ชาวมิถุน แล้วยังไงต่อคะ Two of Swords โอ้ยไพ่ดาบเยอะจังเลยนะ ความรักไพ่ดาบเยอะจังเลยนะคะ Oh the Chariot นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยว เรามาดูไพ่ตัวช่วยกันนะคะ Unexpected visitors นะคะ เกือบจะหลุดกรอบกล้องไปแล้วนะ อีกนิดนึงนะ You are not alone นะโอ้ ความหมายดีมากๆเลยไพ่ใบนี้นะ และนะคะ Holiday The answer you are looking for can be found during a vacation, retreat or holiday getaway นะคะ เหมือนไพ่จะบอกให้คุณไปเที่ยวนะเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ปะ The World ก็ขึ้นนะคะ เนี่ย The World ก็ขึ้นไพ่ของการเดินทาง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดวงราย 3 เดือนในระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหากันยายนจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูที่พลังงานของตัวคุณก่อนนะ คุณได้ Nine of Swords นะคะ ตัวคุณในช่วง 3 เดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการเดินทางนะคะ บางคนจะได้เดินทางทางใกล้แล้วก็ไกลเลย แล้วก็ บางคนจะเป็นลักษณะของการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะ อย่างเช่น คุณทำงานออฟฟิศแล้วแบบเจ้านายให้คุณไปแบบว่าพบลูกค้าที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ย มีการเดินทางแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนเนาะ หรือว่าจะเป็นจากเรื่องอื่นๆก็ได้นะ หรือเป็นลักษณะของคุณอาจจะได้รับข่าวสารจากทางไกล ถ้าใครไปติดต่อ งานไว้นะคะ หรือว่าสมัครงานไว้นะ ที่แบบว่าทางไกลหรือว่าต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวเข้ามานะ เหมือนก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการทำงานสูงมากๆนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนาะ เหมือนเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะทำงานแบบคล่องแคล่วว่องไวเนาะ คุณอาจจะจับงานหลายอย่างพร้อมๆกันก็ได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นคนที่ โฟกัสในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างสูงเนาะ บางคนอาจจะ เป็นลักษณะของเป็นหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านาย เป็น มีลูกน้องในองค์กร หรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ย มาถึง energy ปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปเนาะ จะมีเกณฑ์ได้เดินทางค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วคุณเองก็คิดถึงเรื่องของการเดินทางเยอะด้วยนะ เพราะว่า The World ขึ้น <laughs> Temperance ขึ้นรอบๆตัวคุณเลยนะคะ ใครบางคนอาจจะได้เดินทางนะ เนี่ยไพ่ส่งเสริมมากๆนะคะ บางคนอาจจะถึงขั้นไปต่างประเทศเลย ทางนี้ก็อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวส่วนตัวของคุณก็ได้เนาะ บางคนต้องเดินทางต่างประเทศใน 3 เดือนนี้นะคะ ก็ทั้งใกล้แล้วก็ไกลได้หมดเลยเนาะ แล้วก็ มันมีเกณฑ์ว่าในช่วง 3 เดือนนี้คุณจะมีความเขาเรียกว่า มีความจบหรือว่าสิ้นสุดในอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะในที่นี้ก็คือบางคนอาจจะจบสิ้นสุดในงานที่คุณเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเป็นอิสระจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ หรือคุณจะมีความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นประมาณนี้นะคะในช่วง 3 เดือนนี้เนาะ Temperance เนี่ยบอกว่าใครบางคนคุณอาจจะกลับมาโฟกัสที่การรักษาสมดุลชีวิตนะคะในช่วง 3 เดือนนี้ ถ้าก่อนหน้านี้คุณทำงานหนักซึ่งแลดูว่าคุณทำงานหนักนะก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะกลับมาโฟกัสที่ชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะรักษาสมดุลเนาะแล้วก็ทำให้เหมือนชีวิต มันกลับมาในจุดที่ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ จากที่เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยคุณอาจจะเนี่ยคิดถึงในเรื่องของการปรับสมดุลอย่างเช่นออกกำลังกายมากขึ้นเนาะจากที่เมื่อก่อนที่โฟกัสในเรื่องงานทำงานอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยนะคะ มันเหมือนคุณจะมากลับมาใส่ใจในเรื่องของวิธีการใช้ชีวิตของคุณมากขึ้นไลฟ์สไตล์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคน เป็นช่วงเวลาของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกันเนาะมันเป็นการTemperance เนี่ยเป็นลักษณะของการที่อยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันจะมีผลกระทบกับชีวิตคุณเนาะหรือว่าจริงๆคือเป็นไพ่ของการที่ คุณจะได้เดินทางหรือว่าคุณกำลังคิดในเรื่องของการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้บางคนอาจจะคิดในเรื่องของการอยากจะเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากจะ ไม่อยากทำที่นี่แล้วอยากจะไปทำที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยกำลังอยู่ในช่วงของการคิดหรือว่าหาวิธีการที่จะแบบลงตัวกับสิ่งนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนช่วง3เดือนนี้คุณจะมีเหตุที่แบบทำให้คุณรู้ตัวก็ได้นะว่า บางทีคุณอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานกลุ่มทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่ต้องมีคนเยอะๆอะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนคุณหรือไม่ก็จะเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้จากเขาเรียกว่าตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนร่วมงานของคุณเนาะอีกนัยหนึ่งหรือว่าเป็นลักษณะของคุณอาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของการทำงานเนาะบางคนอาจจะเหมือนกับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอีโก้ของคุณด้วยนะในเรื่องของการทำงานนะคะไม่ว่าจะทำงานร่วมกันกับใครก็ตามเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าของคุณโดยเฉพาะถ้าลูกค้านะให้ระวังในเรื่องของอีโก้หรือว่าการใช้คำพูดที่แบบว่า อาจจะทิ่มแทงใจคนอื่นเนาะเพราะว่าเนี่ยตัวคุณเป็น Nine of Swords อะ Nine of Swords ก็จะเป็นลักษณะของคนที่พูดตรงพูดแรงเนาะเพราะว่าเป็นไพ่ดาบนะคะ ก็ระมัดระวังคำพูดเวลาที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ คิดปุ๊บทำปั๊บทำอะไรรวดเร็วเลยในช่วง3เดือนนี้นะมันจะเป็นไปในแบบลักษณะของความรวดเร็วในการตัดสินใจการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นระวังความหุนหันพลันแล่นเอาไว้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เนี่ยการติดต่อประสานงานกับผู้อื่นเนาะลดอีโก้ของคุณลงแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะหรือว่าจริงๆถ้าใครที่เหมือนคุณจะได้รู้ตัวว่าคุณอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานกลุ่มอย่างที่แต้วบอกเนาะ แล้วมันเหมือนทำให้คุณรู้ชัดเจนอะเวลาที่คุณทำงานกลุ่มแล้วคุณก็อาจจะ คิดอีกแง่หนึ่งว่าหรือว่าฉันจะย้ายงานดีแบบออกไปเป็นอิสระดีไปทำงานของตัวเองดีหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณได้ครุ่นคิดในเรื่องนี้ ประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นคนเก่งจริงๆนะStrength ขึ้นในตำแหน่งอนาคตเนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะ คุณจะมีชัยชนะในสิ่งที่เลือกนะคะ สิ่งที่คุณเลือกไม่ว่าจะเลือกหนทางไหน มันจะประสบความสำเร็จ มันจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องจัดการแหละ Strength นะคุณต้องใช้ความอดทนสูงหรือว่าการฝ่าฟันอุปสรรคอยู่ไม่น้อยนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะในอนาคตอันใกล้ แต่ว่าอะไรดูว่าคุณจะผ่านไปได้ คุณจะใช้สติปัญญาของคุณในการแก้ไขปัญหาทุกเรื่องที่เข้ามาแล้วคุณจะแก้ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะสุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นเนาะรู้วิธีที่จะกำราบ <laughs> สิงโตนะคะรู้วิธีที่จะแบบ หาทางออกในปัญหาที่คุณเจออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูแยกย่อยในเรื่องของการงานเนาะ การงานคุณได้ Three of Wands นะคะ Ace of Swords แล้วก็ Temperance Temperance มาอีกแล้วนะคะเนี่ยคุณได้ Double Temperance ก็บอกเลยว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงนี้ที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องงานนะหนักไปทางเรื่องงานนะคะ Three of Wands เรามองว่าใครบางคนคุณอาจจะอยู่ในจุดของการรอนะคะ รอผลงานอย่างเช่นถ้าคุณทำงานออฟฟิศคุณอาจจะเพิ่งส่งงานไปอย่างเงี้ยรอผลตอบรับตอบกลับของลูกค้าหรือเจ้านายอย่างเงี้ยนะหรือเป็นลักษณะของการที่คุณเพิ่งทำผลงานของคุณเสร็จไปแล้วก็เหมือนเพิ่งส่งไปอาจจะรอการพิจารณาบางคนรอในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ต้องมองว่านะ มันเหมือนกับใครบางคนจะมีปัญหาในเรื่องของงานในเชิงที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดในที่ทำงานถ้าสถานการณ์ไม่ค่อยดีแบบกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าลักษณะของงานอะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนคุณ บางคนนะเฉพาะบางคนนะ Eight of Swords นะคะ เหมือนมีเกณฑ์ที่แบบบางคนคุณจะติดอยู่ในจุดที่คุณไปไหนไม่ได้อะอย่างเช่น คุณทำงานที่มีสัญญาอะไรเงี้ยนะคะแล้วมันทำให้แบบเหมือนคุณเบื่องานแล้วก็อึดอัดสถานการณ์แบบไม่ค่อยดีบางคนแบบเหมือนรอที่จะได้รับการตอบรับอย่างเช่นส่งผลงานไปเพื่อรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยแต่รอนานแล้วประมาณเนี้ยนะจนคุณรู้สึกอึดอัดแล้วสถานการณ์ในออฟฟิศก็ไม่ค่อยดี แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าบางทีคุณติดสัญญาอยู่อะไรเงี้ยนะ1 ปี 2 ปี 5 ปีก็ว่าไปอะไรเงี้ยก็เลยจะต้องเหมือนจำจะต้องทนต่ออยู่ต่อไปอะไรเงี้ยนะคะ กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นฟีลประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าต้องมองเห็นว่าในช่วงปลายๆของ3 เดือนเนี้ยนะคะอาจจะเป็นช่วงสิงหาเนาะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะหมดสัญญาภายใน3 เดือนนี้แหละนะแล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงในที่นี้สำหรับบางคนเนาะคุณอาจจะถูกรั้งให้อยู่เนาะ สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศถ้าใครที่เหมือนถูกฟรีซในเรื่องของตำแหน่งเอาไว้ก่อนหน้านี้นะแบบรอแล้วรอเล่าก็ไม่มาสักทีอึดอัดจะแย่แล้วก็ไม่ได้เลื่อนขั้นสักทีอะไรเงี้ยนะ แบบไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวคุณเลยอะไรเงี้ยนะคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ Temperance นะคะ เคสแรกก็คือบางคนอาจจะได้รับ offer ตำแหน่งนะในช่วงปลายๆช่วงเดือนสิงหาอะไรเงี้ยนะคะได้รับ offer ตำแหน่งใหม่ ซึ่งมันจะทำให้คุณจะต้องเลือกว่าจะต้องยังไงต่อไปอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าอีกเคสหนึ่งคือตัวคุณเองนั่นแหละที่ตัดสินใจที่ออกจากจุดเดิมแล้วก็ไปเริ่มต้นทำงานใหม่หรือว่าบางคนก็อาจจะออกจากออฟฟิศไปเป็นฟรีแลนซ์ไปทำงานของตัวเองเปิดบริษัทตัวเองก็ว่าไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานของคุณอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะของแต่ละคนนะคะ ก็จริงๆก็คือยินดีด้วยแหละนะ Ace of Swords Ace of Swords เป็นจุดที่บางคนเผชิญปัญหาเนี้ยมันนานมากแล้วด้วยนะแล้วก็อึดอัดนะในที่สุดมันก็จะผ่อนคลายนะคะมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเหมือนคุณจะหาสมดุลในชีวิตเจอหรือว่าหาทางออกของปัญหาในเรื่องของงานของคุณเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนาะต้องมองว่าเหมือนคุณอาจจะเพิ่งส่งงานไปหรือคุณอาจจะได้งานมาแล้วก็เหมือนทำเสร็จไปสักระยะหนึ่งแล้วส่งลูกค้าไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รอนะคะรอการตอบกลับหรือรอเงินส่ง invoice ไปอะไรก็ว่าไปแต่แบบยังไม่มีการตอบกลับสักทีแล้วคุณก็แบบ แบบถูก freeze เอาไว้แบบแช่แข็งไว้สรุปต้องยังไงคะต้องทำงานต่อหรือยังไงคะตังก็ยังไม่จ่ายลูกค้าหรือยังไงคะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย มันก็มีเกณฑ์ว่ามันจะล่าช้านะถ้าใครรอในเรื่องของงาน แบบต่อเนื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะต้องรอไปอีกสักระยะนะคะเดือนแรกอาจจะยังเดือนแรกเดือน2อาจจะยังไม่ได้เนาะอาจจะได้ในเดือนที่3ก็คือเดือนสิงหานะเพราะต้องอ่านเป็นกรกฎาเอ้ยไม่ใช่ ใช่กรกฎาสิงหากันยาอาจจะเป็นเดือนกันยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบว่า มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานที่คุณคาดหวังหรือว่าเงินที่คุณคาดหวังจากงานอะไรก็ตามแต่เนาะมันจะดีเลย์ไปบ้างนะคะแต่ว่าก็ขอให้คุณอดทนเนาะสุดท้ายมันจะเปลี่ยนไปนะคะสถานการณ์จะเข้าสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะในเรื่องของงานนะคะ โอเค ทีนี้ในเรื่องของการเงินเนาะคุณได้ The Hierophant นะคะ The Tower แล้วก็ Eight of Cups นะคะต้องมองว่านะ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะคงตัวในเรื่องของการเงินในที่นี้ก็คือบางคนเหมือน คุณเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์อยู่แล้วอันนี้เป็นพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผนการเงินมาเป็นอย่างดีเนาะแบบว่าคิดไตร่ตรองก่อนใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอย่างดีประมาณนี้นะคะแต่ว่า ทีเนี้ยให้ระมัดระวังเนาะปัญหาในเรื่องของการเงินที่อาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะอันนี้สำหรับบางคนนะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณวางแผนมาดีแล้วนะอันนี้ก็มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณหรือว่าถ้าเกิดขึ้นคุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะThe Tower เป็นลักษณะของการที่ คุณใครบางคนอาจจะได้เสียเงินแบบปุบปับฉับพลันอะที่คุณมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงอะThe Tower นะบางทีสมมติว่า Hierophant เนี่ยคุณเป็นคนที่จัดระเบียบในเรื่องของการเงินดีมากอยู่แล้วเนาะแล้วบางทีเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ด้วยเป็นทุนเดิมอะไรเงี้ยบางคนอาจจะมีเงินสำรองอย่างเช่นเอาไว้จ่ายแบบค่าผ่อนบ้าน บัญชีหนึ่งไว้จ่ายค่าผ่อนรถบัญชีหนึ่งอะไรเงี้ยคือจัดสรรเป็นระเบียบมากอะคุณมองเห็นแบบ ในแบบ long term ว่าประมาณ3เดือน6เดือนแบบการเงินคุณจะเป็นยังไงคุณรู้นะคะคุณมีเพียงพออะไรเงี้ยบางคนถึง1ปี2ปีที่มีเงินสำรองแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่าง ที่มันนอกเหนือจากที่คุณกันคุณเก็บเอาไว้อะอย่างเช่นซ่อมอะไรสักอย่าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะให้ระมัดระวังนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ อาจจะเผชิญภาวะอะไรประมาณนี้นะคะในช่วง3เดือนนี้เนาะมันเหมือนแบบ The Tower กับ Ace of Cups นะมันเป็นรายจ่ายที่คุณไม่อยากจ่ายอะแต่มันต้องจ่ายอะอะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณมั่นใจในเรื่องของการเงินของคุณว่าคุณเก็บเงินมาดีแล้วออมมาดีแล้วนะก็ถือว่า คุณจะผ่านไปได้นะแต่ว่าคุณจะผ่านไปได้สุดท้ายแล้วนะคะ พื้นฐานเป็นคนที่จัดการการเงินได้ดีอยู่แล้วเนาะประหยัดมัธยัสถ์อยู่แล้วนะคะ ตั้งไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะส่วนใหญ่ก็จะเตือนแค่เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดกับการเงินของคุณ นะคะเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของความรัก นะความรักคุณได้ Three of Swords นะ Two of Swords แล้วก็ The Chariot นะคะ ต้องมองว่าอันนี้เอา คนโสดก่อนก็ได้นะคนโสดต้องมองว่า ตัวคุณอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวการอกหักช้ำรักผิดหวังในเรื่องของความรักมานะก่อนหน้านี้นะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ หรือบางคนอาจจะขัดแย้งกับคนคุยของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคะ คือมีเรื่องที่แบบไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะ หรือว่าถ้าคุณไม่มีคนคุยเลยนะคนโสดนะคะถ้าคุณไม่มีคนคุยเลยก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีแผลลึกๆที่ยังแบบ ยังรักษาไม่หายอย่างเงี้ยแผลทางใจนะคะที่อาจจะมาจากแฟนเก่า แฟนเก่าๆไปแล้วที่ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณเนี้ยนะคะมันเหมือนกับ มันอยู่ในจุดที่คุณค่อนข้างปิดตัวเองอะคนโสดอะนะคะเนี่ย Two of Swords ขึ้นอะ ไพ่สองดาบคือไพ่ของคนที่ไม่ตัดสินใจนะหรือว่าไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะเป็นคนที่เหมือนมีพื้นที่มี boundary ของตัวเองนะในการที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตนะคะประมาณเนี้ยเหมือนถ้ามันมีคนเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆนะคุณจะไม่ จะใช้คำว่าไม่เปิดละคือไม่ได้แบบคือ จะอาจจะไปทรงแบบก็คุยเป็นเพื่อนแต่ว่าถ้าเขาแบบเริ่มรุกคุณอาจจะวิ่งหนีเหมือนคุณจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยนะคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เจอคนทางไกลนะคนที่เป็นต่างชาตินะ The Chariot ขึ้นนะคะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหรืออีกในนึงคือ ตัวคุณนั่นแหละนะที่อาจจะได้เดินทางนะเดินทางแล้วอาจจะเจอคู่นะคะอาจเจอคนที่เข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยด้วยอะไรประมาณนี้ Chariot เป็นไพ่ของการเดินทางนะโดยเฉพาะถ้าใครเดินทางแบบ ใกล้ไกลโดยเฉพาะไกลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้หรือว่าถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นแอร์สจ๊วตการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอแต่รู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางแบบระยะไกลมากกว่านะ Chariot นะคะ ส่วนถ้าเป็นคนที่มีคู่มีแฟนเนาะต้องมองว่านะคะ มันเหมือนคุณอาจจะมีเรื่องที่ระหองระแหงผิดใจกันมาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็อยู่ในจุดที่แบบแต่ละคนกลับไปคิดทบทวนว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีเนาะมันจะมีการเหมือนกับกลับมาพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจกันนะแต่ว่า อาจจะเป็นในลักษณะแบบคือต้องรู้สึกว่าคู่ของคุณอาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่าเนาะชาร์ลอตขึ้นเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ไกลกันมันจะมีความแตกต่างทางด้าน เวลาอะไรเงี้ยแตกต่างทางด้านระยะทางอะไรเงี้ยนะหรือเชื้อชาติศาสนาอะไรเงี้ยนะ มันจะมีการเดินทางมาเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจสื่อสารกันนะคะ ให้แบบเรื่องราวที่มันไม่เคลียร์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะของ คือมันเต้ามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่ จะเลิกหรือจะจบอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเป็นลักษณะของการที่มีปัญหาแล้วก็เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยหรือแต่ว่ามันจะมีการคุยกันเกิดขึ้นแล้วมัน จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แฟนคุณอาจจะตื้อคุณอะไรเงี้ยนะหรือตัวคุณเองนั่นแหละตื้อแฟนคุณ <laughs> ประมาณนี้นะคะใช่แล้วมันเป็นไพ่ของคนที่แบบว่าไม่ย่อท้ออ่ะ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือจะตื้อจนแบบหยดสุดท้ายเลยอ่ะใช่แล้ว นะคะ นั่นแหละมันก็จะมีการง้องอนกันเกิดขึ้นนะแต่ว่านะคะแต่ว่าไพ่ไม่ได้สรุปว่ายังไงเนาะแต่ก็แลดูว่ามันจะมีการพูดคุยกันให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะ เอาอย่างไรนะคะก็แนะนำว่าให้คุยกันด้วยสติแล้วก็ใจเย็นๆเนาะนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าแต่ละคนมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะที่เต้าเห็น ประมาณนี้นะในส่วนของความรักนะคะทีนี้เนี่ย เรามาดูไพ่ตัวช่วยกันดีกว่า3ใบนี้จะบอกอะไร กับคุณนะคะ ใบแรกนะคะ ใบแรกเอาใบไหนก่อนดีใบนี้ก่อน ใบนี้คือ unexpected visitor ผู้มาเยือนที่ไม่คาดคิดนะหากคุณคาดหวังสิ่งที่ไม่คาดฝันคุณก็พร้อมสำหรับปาฏิหาริย์นะ เซอร์ไพรส์และกระบวนทัศน์ที่เปลี่ยนไป จงคาดหวังสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่ว่าแผนของคุณจะดีแค่ไหนและคุณเชื่อหนทางข้างหน้าได้ชัดเจนเพียงใดมีบางครั้งที่แผนการที่ดีเยี่ยมถูกบดบังด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ เหตุการณ์ที่พลิกผันกลับมาเป็นสัญญาณว่าการผจญภัยแห่งชีวิตเริ่มน่าสนใจขึ้นมา ไม่มีใครสามารถวางแผน เรื่องบังเอิญเพื่อโชคชะตา ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์ดังนั้นจงระวังให้ดีและสนุกไปกับการผจญภัยครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ มันเหมือนไพ่ใบนี้บอกให้คุณแบบเปิดใจกับไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นที่มันเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดฝันต้องนึกถึงไพ่ใบนี้ The Tower นะ ถ้ามันเกิดกับเรื่องการเงินของคุณจริงๆนะให้คุณแบบทบทวนชีวิตใหม่อะแล้วรู้ว่าแปลว่า ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีกับในเรื่องของการเงินในช่วง3เดือนนี้นะคุณอาจจะต้องทบทวนตัวเองใหม่เนาะในเรื่องของการใช้เงินการเก็บเงินหรือการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เกิดโอกาสดีๆอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องมองแบบชีวิตในรูปแบบใหม่ๆประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับให้คุณ enjoy กับสิ่งที่ไม่คาดฝันเนาะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางเช่นเดียวกันนะก็ลองแบบว่า ลองแบบเขาเรียกว่าไม่ต้อง plan บ้างอะ unplan แบบบางวันอะไรเงี้ยที่คุณไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะ ให้แบบเหมือนลองไปผจญภัยดูอะไรเงี้ยแล้วดูว่าทางข้างหน้าคุณจะเจออะไรไม่ต้อง plan ให้มันเป๊ะมากๆก็ได้เนาะลองไปเรียนรู้เอาข้างหน้าประมาณนี้นะคะ You are not alone นะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เราไม่เคยจากไปผ่านความเศร้าและความเหงาทั้งหมดอย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถสัมผัส เราใกล้คุณหรือรู้สึกว่าเราส่งความรักมากมายให้คุณเราคือครอบครัวเพื่อนและมัคคุเทศก์ของคุณคุณไม่เคยเดินคนเดียวเราจะเดินเคียงข้างคุณโอ้โห โรแมนติกนะคุณมีคนอยู่ข้างๆคุณเสมอนะในที่นี้ก็คือจักรวาลอะ ความรู้สึกของแต้วคือจักรวาลอะ ดังนั้นคือเราทุกคนอะไม่เคยแบบ อยู่คนเดียวอยู่แล้วอะถึงแม้คุณจะอยู่คนเดียวนะตอนนี้คุณไม่เคยอยู่คนเดียวนะคุณจะซิงกับจักรวาลเสมอเวลาที่คุณคิดพูดหรือว่าทำอะไรแล้วคุณส่งสารส่งความรู้สึกส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปทางความคิดของคุณอะกับจักรวาลคุณจะได้รับการตอบสนองเสมอนะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามันมีปัญหาชีวิตที่คุณหาทางออกไม่ได้นะคุณแค่ส่งคลื่นความถี่ส่งคำถามอะไรบางอย่าง ขอให้จักรวาลแนะแนวหนทางในการหารายได้เพิ่มสมมุติถ้าใครมีปัญหาทางการเงินนะหารายได้เพิ่มให้หน่อยแล้วคุณก็ คิดแบบนี้บ่อยๆนะแล้วหนทางจะมาอาจจะผ่านจากเพจ Facebook ที่คุณจะได้เจอหรือว่าเพื่อนอาจจะเอาโอกาสมาให้หรืออะไรบางอย่างอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็วันหยุด holiday นะคะคำตอบที่คุณกำลังมองหาสามารถพบได้ในช่วงวันหยุด พักผ่อนในวันหยุดนะวันหยุดนี้มีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณโดยให้โอกาสคุณทำจิตใจให้ปลอดโปร่งและคิดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของคุณคุณจะได้เรียนรู้มากมายจากวันหยุดนี้ดังนั้นมันจึงคุ้มค่ากับการลงทุนทั้งเวลาและเงินนะความหมายเพิ่มเติมสำหรับการ์ดใบนี้นะการรวมครอบครัวจะส่งผลให้เกิดการรักษาจงเข้าเรียนในสถานที่แปลกใหม่เยี่ยมชมสถานที่แห่งพลังของโลก คำอธิษฐานของคุณจะถูกตอบในช่วงเทศกาลวันหยุดนะ เหมือนนางฟ้าอยากให้คุณไปพักผ่อนนะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับไพ่ The World ไพ่ Temperance นะคะ Nine of Swords ด้วยตัวคุณก็จะได้เดินทางเยอะเหมือนกันในช่วง 3 เดือนเนี่ยนะคะ สอดคล้องกันหมดเลย <laughs> น่าแปลกมากนะ ดังนั้นก็ออกไปเดินทางนะคะ เพื่อที่จะได้ดูเรื่องราวที่มันไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วบางทีมันจะปรับพลังงานของคุณให้ดีขึ้นเนาะ ถ้าใครแบบทำงานเยอะมาก่อนหน้านี้นะคะ ลองไปเดินทางดูเนี่ย บางคนไปทะเลเนาะ ทะเลแบบสายน้ำมันจะช่วยชาร์จพลังของคุณได้ดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ